สวัสดีค่ะ เข้าครัวยั่วเธอวันนี้จะชวนทุกคนมาทำยำหมูยอน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า วันนี้ใช้หมูยอแท่งยาวนะคะ ห้าร้อยกรัมนะคะทุกคน แกะ ถุงพลาสติกออกนะคะ แล้วก็หั่นครึ่ง หั่น ไม่หนามากไม่บางมากนะคะทุกคน นี่ วันนี้ปุ้ยใช้หมดเลยนะ แท่งยาว ห้าร้อยกรัม หั่นไปเรื่อยๆนะคะ หั่นจนหมด เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราไปตั้งน้ำร้อนไว้แล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ย เอาไปลวกน้ำเดือดนะคะ ในน้ำเดือดเลย นี่ เทลงไปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะรอสักพักนะคะ ให้หมูยอเขาลอยขึ้นมา ถ้าเขาลอยขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเขาสุกแล้ว จริงๆเขาก็สุกมาแล้วแหละส่วนหนึ่ง เอามาลวกอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพื่อความสะอาดนะคะ สุขอนามัยเนาะ นี่จ้า พอสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักขึ้นพักไว้นะคะ สะเด็ดน้ำให้เรียบร้อย รอไว้ก่อน ต่อไปนะคะ เราจะมาคั่วพริกแห้งกันนะคะทุกคน อันนี้คือ คั่วใหม่ๆแล้วใช้เลย คือหอมมาก หรือไม่สะดวกก็ใช้พริกป่นก็ได้นะคะ แต่อันนี้ จะใช้เป็นพริกแห้งคั่วใหม่ๆ แล้วก็ทั้งหอมทั้งเผ็ด เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวมาดูวิธีการยำน้ำปลาร้ากันเลยค่ะ ใส่พริกขั่วลงไปนะคะ ตามด้วย น้ำกระเทียมดอง นี่ ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเติมน้ำปลาร้าลงไปจ้า ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลเชื่อมค่ะ บีบมะนาวสดๆนะคะ ใส่ลงไปจะได้หอมๆนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิมให้ได้รสชาติที่ต้องการนะคะทุกคน นี่ เสร็จแล้วใส่หมูยอที่ลวกไว้ลงไปนะคะ คลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งจ้า พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ชิมดูอีกสักทีว่าเป็นยังไง อร่อยแล้วก็เติมผักลงไปนะคะ ก็มีหอมใหญ่ ผักชีแล้วก็มะเขือเทศค่ะ เพิ่มสีสันให้สวยงามนะคะ หอมด้วย นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นไง เดี๋ยวเรามาจัดใส่ถาดกันเลยค่ะทุกคน ถาดของเรานะคะ ก็จะมีผักสลัดที่เราปลูกเองนะคะทุกคน ซื้อผักสลัดมาปลูกไว้ใช้กินเองนะ นี่เรียบร้อยนะคะ ยำหมูยอน้ำปลาร้า พร้อมเสิร์ฟยั่วเธอจ้า